เอาก็น้ำทะเลอะใช่ไหม
อะไร แต่ว่าที่ มีช่วยชีวิตนี่ก็คือปอชอบเรื่องช้างนะคะ
เออ
ก็ไปที่ปางช้างที่Elephant Nature Park ที่ลงแม่แตงนะคะแล้วก็ ลงไปช่วยเขา
เชียงใหม่อะ
ที่เชียงใหม่ค่ะใช่ไปช่วยอาบน้ำช้างไปช่วยอาบน้ำช้างแล้วก็เหมือนเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเรียกช้างอีกตัวหนึ่งลงมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวแม่พอลงมาปุ๊บเขา
เออ
เจ้าของก็ยืนตรงนี้แล้วก็เป็นช้างก็เป็นปอถูกไหมฮะแล้วพอช้างตัวหนึ่งลงมาเราก็เอ้ยกำลังล้างตัวนี้อยู่อะไรเงี้ยอาบน้ำให้ตัวนี้อยู่พอลงมาเนี่ยดินที่อยู่ในน้ำเนี่ยพอช้างมันตัวใหญ่ตัวประมาณ300กิโลดินก็ควบลงไป
อ๋อ
ถูกไหมคะพอดินควบลงไปเราก็ไม่รู้เราก็เลยแบบว่าก็คือจมน้ำคือแบบพยายามที่จะขึ้นมาหายใจแล้วคือพยายามที่จับหางช้างจับทุกอย่างเลยแล้วก็ ส่วนผู้ชายที่มาช่วยได้เป็นฝรั่งคุณเดเร็กเนี่ยเขาก็มาแล้วก็พยายามที่จะฉุดเราขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ได้หายใจบ้างใช่ไหมคะแต่ระหว่างที่เขาเดินอ้อมมาเนี่ยเราก็ทำท่าแบบหายใจแล้วก็คือแบบ ให้คนรู้ว่าเรา จะจมน้ำเลยเพราะน้ำมันไหลเชี่ยวด้วย
เออ
มีช้างตัวหนึ่งยืนอยู่ที่ตรงตลิ่งแล้วเขาจ้องบอกแบบ จ้องแบบนิ่งๆเลย แล้วบอกว่าเหมือนกับสัญญาว่าเฮ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
อยู่ดีเอางวงยื่นออกมา ยื่นเอางวงยื่นออกมาเลยบอกก็คว้างวงเขาได้คว้าได้สองมือเขากระตุกบอกขึ้นมาจากน้ำเลย
เขากระตุกเราขึ้นมาเลย
เขาก็กระตุกขึ้นมากระตุกขึ้นมาจากน้ำก็คือแบบก็ลากไปไม่ใช่แบบโหกระตุกลอยก็ไม่ใช่แต่ก็คือแบบก็ลากลากลากไปกับน้ำแล้วคือขึ้นฝั่งได้ก็คือหลังจากนั้นนี่ก็คือแบบว่า
เออ
ไม่เชื่อเลยว่าแค่การมองตาสบตาแค่นี้ช้างเขาจะรู้ว่าเราต้องการความช่วยเหลือแล้วทุกวันนั้นก็เลยคิดว่าถ้ามีอะไรที่ช่วยเกี่ยวกับช้างเนี่ยก็จะช่วยด้วยเพราะเขาได้ช่วยชีวิตเราไว้
เออ รอดตายเพราะช้างโอ้โหเพียงแค่สบตาแวบนั้น
รอดตายเพราะช้างค่ะ ใช่ค่ะ
เขารู้เลยว่าเราตกอยู่ในที่นั่งลำบากฉลาดมากเราก็
ฉลาดมากเลยค่ะ ค่ะ
ค่อยดึงขึ้นมาเลย
ใช่
เหมือนคนเอามือเข้าไป
เหมือนเอามือขึ้นมาเลยค่ะพอเห็นปุ๊บปอก็มือนึงก็ไปพอจับได้อีกมือนึงก็รีบจับจับแล้วก็กระตุกปอขึ้นไปเลย
โอ้โห
ค่ะ
นะเขามีพลังมากพออยู่แล้วเขาก็ดึงเราขึ้นมาได้เลย
เขาโอ้โหเขามีพลังเยอะมากใช่ ตัวประมาณ300กิโลอะค่ะ
เออ เหลือเชื่อเนาะเนาะบางทีเรื่องของเขาเรียกอะไร
ค่ะ
miracle มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับความรู้เกี่ยวกับน้ำที่เราไม่เคยรู้มาก่อนดื่มกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันไม่เคยรู้ว่ามัน มีศาสตร์มันมีความรู้มันมีความลึกซึ้งความละเอียดละออ
ขอเล่าอีกเรื่องได้ไหมคะที่ทำไมถึงแบบอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำมาก
มาก ได้
ตอนเด็กๆนี่ตอนที่อยู่ที่อังกฤษอะค่ะเคยไปที่ไฮปาร์คมันจะมีเป็น
ฮะ
ท่อยาวอย่างเงี้ยเป็นแบบ กระบะยาว สำหรับให้ม้าดื่มน้ำเพราะว่าเวลาไปไฮพาร์คไม่ใช่น้ำ ให้ม้าหยุดดื่มน้ำใช่ไหมคะก็อยากรู้มาก เอามือเนี่ยไปจิ้มลงในน้ำอ่ะ <laughs> แล้วมาล
ชิมน้ำม้า
องชิมน้ำดูใช่
เหรอ
ใช่
เป็นไงอร่อยไหม
พอชิมมาดูแล้ว หลังจากวันแล้วก็คือแบบอิ้ว <laughs> คือแบบว่ามันเป็นทั้งเมือกแล้วมันมีทั้งกลิ่นโอ้โหไม่รู้ขี้มงขี้ม้าอะไรอยู่ในนั้นมากหลังจากนั้นเลยแบบโอ้น้ำที่ม้ากินมันก็ต้องสะอาดเหมือนกันถูกไหมคะมีความเชื่อนั้นพอกินพอโดนเมือกมาเขา
เออ
จากน้ำลายน้ำลายมาก็แบบ
เมือกม้า น้ำลายม้า
หลังจากนั้นเคยรู้แล้วว่าเออน้ำมันแตกต่างจริงๆก็เลยแบบว่า
โถ แตกต่างแน่นอน
ก็แตกต่างจริงๆค่ะ
น้ำนั่นขนาดน้ำกินนะ
อะไรนะขนาดน้ำกินใช่
อันนั้นก็น้ำกินนั่นน้ำกินแต่เป็นน้ำกินของม้านะฮะโอ้โหจะชิมแม้แต่กระทั่ง
ใช่ ใช่
เอาละครับขอบคุณมากฮะคุณปอได้ความรู้ต่อไปนี้ไม่แน่ว่าผมเวลาจะอาจจะต้องเริ่มกินน้ำแร่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวใน
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะควรที่จะมันดีต่อสุขภาพแต่ก็ต้องไปตรวจคุณหมอก่อนนะคะว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแล้วไม่ควรโซเดียมมากไปไม่ควรอะไรอย่างนี้มากไปก็ต้องดูด้วย
ฮะ อืมนะฮะ
นะคะ